กลับมาสนุกกันต่อค่ะกับงานนี้มีเฮ Hey My job ชมหน้าผู้ชนะนะคะอยู่ทางด้านนู้นนะคะแหมสดชื่นเหลือเกินนะคะกับคุณพี่บอสและก็คุณเจมส์ คุณขาด้านหลังของเป๊กค่ะมีกล่องด้วยกันทั้งหมด4กล่องคือกล่อง A B C D ซึ่ง3กล่องจะเป็นกล่องมีฮาจะบรรจุสิ่งของที่เรียกได้ว่ามีคุณค่าทางเงินหรือทางใจต้องไปลุ้นกันแต่จะมีเพียงกล่องเดียวค่ะที่เป็นกล่องมีเฮซึ่งจะมีทองคำหนัก1บาทซ่อนอยู่ ช่วงมีเฮหรือมีฮาสนับสนุนโดย Colgate ถึงเวลามาลุ้นกันแล้วค่ะว่าคนสู้งานวันนี้จะมีเฮหรือมีฮาคุณพี่บอส
ครับผม
มีอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะค่ะเป๊กมั่นใจว่าเล็งไว้แล้วขอให้โชคดีค่ะ
ครับ
ได้เวลา เลือกค่ะ
B ครับ
เลือกกล่อง B ค่ะ ชัวร์นะ
อ่ะ
กล่อง B แน่นอนนะ
ครับผมมาตามชื่อครับมาตามชื่อ
ทดไว้ในใจ B Boss B
บีบอส
B Boss
Boss
บีบอส
นี่ถ้าเกิดเป็น B บ้าบ้าบ้าแล้
ครับผม
วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเก็บไว้ในใจก่อนถามทางพี่นัทค่ะในเมื่อเราตกรอบแต่วันนี้เป๊กจะให้พิเศษเลยเพราะว่าเป๊กรักแมสคอตมากๆจะให้มีโอกาสเลือกได้1กล่องเลือกอะไรได้เป๊กให้ไปเลย พี่นัทจะเลือกกล่องอะไร A C D เอากล่องไหนคะ
C ครับ
กล่อง C ทำไมถึงเลือกกล่อง C คะ
เพราะชื่อเชียร์ขึ้นต้นด้วย C ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ คุณพี่เขาเป็นคนน่ารักจังเลยอ่ะ
คุณคะคุณคิดว่า
คะ
C คือเชียร์คุณไม่คิดว่า C จะซวยเหรอคะคุณ <laughs> มันมีได้หลายอย่างนะเปลี่ยนไหมคุณพี่นัท
เออ
เปลี่ยนครับ
ให้โอกาสตัดสินใจดีๆ
เอาเปลี่ยนเลย
จริงเหรอ
พอพูดแบบนี้เปลี่ยนเลย เอาอย่างนี้แล้วกันเราเอากล่องใหญ่ๆให้เขาดีกว่าเพราะว่าเขาทำงานแบกตัวใหญ่ๆแมสคอตชุดใหญ่ๆมาทั้งชีวิตแล้ว
ค่ะ
เลือกเอา A ให้เขาแล้วกัน เนาะ
งั้นพี่นัท
จะไป A ไหม
ครับผม
เป็นกล่อง A นะคะเป๊กจะเฉลยกล่องของคุณพี่นัทก่อนค่ะคุณพี่นัทขาเชิญค่ะคุณเชียร์เชิญค่ะ
ยินดีครับ ครับ
ค่ะ
กล่อง A จะเป็นกล่องมีเฮหรือมีหาทองอยู่ในนั้นหรือไม่ได้เวลาเปิดกล่องค่ะ
ลุ้นแบบแมสคอตไปไง
กล่อง A จะเป็นกล่องมีเฮหรือมีหาได้เวลาเปิดกล่องค่ะ โอ้ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณพี่นัทค่ะคุณพี่นัทได้เซ็ตความเย็น โอ้โหอาชีพแมสคอตนี้จำเป็นมากๆนะคะกับเซ็ตความเย็นนะคะ
นี่ไง ถูกต้องแต่พี่นัทเขาร้อนมากเอาอันนั้นแขวนคอเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ใหญ่ไป
ใหญ่ไปเนี่ย
นอกจากได้ความเย็นแล้วยังได้แฟนไปด้วยไอ้
ไอ้ นี่ไงนี่ไงสบายสบาย
พอพัดลมคือแฟนคุณเชียร์เอาชิ้นนั้นคืนมาค่ะ
ทำไมคะคุณจะให้อันนี้
ให้อันนี้ค่ะอ้าว
อันนี้ก็ได้ครับ
หนึ่งอันเท่านั้นอีกอันหนึ่งดิฉันเก็บไว้ใช้เอง
อ้าวอ๋อ
ครับ เดี๋ยวก่อนพิธีกรริบของด้วยเหรอ
เอาล่ะได้เวลามาลุ้นกันแล้วค่ะว่าคนสู้งานของเราที่สู้มาตั้งหลายงานจนกว่าจะมายืนจุดนี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆและเขาเลือกกล่อง B เอาล่ะจะเป็นกล่องมีเฮหรือมีฮากล่อง B จะใช่ทองหรือเปล่าและตอนนี้ได้เวลาเปิดกล่องค่ะ
มีเฮ
มีเฮ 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 มีเฮ
มีเฮ
มีเฮ มีเฮ มีเฮ มีเฮ
และได้เวลาเปิดกล่องค่ะ
มีเฮ มีเฮ
มาไหม
เฮ้ย
มาไหม
ฮะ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  คุณบอสเปิดได้กล่องมีเฮ รับทองคำหนัก1 บาท โอ้ยขอแสดงความยินดี โอ้โหเอารออะไรไปเอาทองมาเลยค่ะ โอ้ย ดีใจว่าวัง โอ้ย
เฮ้ย
คุณเจมส์
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
โอ้
อ๋อผม
ที่ปรึกษา
เขาบอกว่า
โอ้ดีใจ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  โอ้ย เดี๋ยวมาดูกันซิว่ากล่องซีที่ว่าแหมเชียร์ที่คำพรคืออะไรอ่ะเปิดพร้อมกล่องดีเลยก็แล้วกันไปดูกันหน่อยค่ะกล่องซีกับกล่องดีมีอะไรค่ะมาดูหน่อยเปิดหน่อย
โอ้ย
โอ้ แม่
อันนี้อะไรผักเหรอ
เดี๋ยวนะกล่องซีโอเคกล่องดีคืออะไรคะ
กล่องดีก็เอาไว้แบบอาบน้ำขัดผิวหลังจากที่ใส่ชุดแมสคอตแล้ว แล้วเปลี่ยนตัวเวลาอยู่ในชุดแมสคอตมันเยอะแล้วก็ต้องใช้สารส้ม
อันนี้เกลือ อ๋อสารส้ม
สารส้ม
เดี๋ยวก่อนนะสารส้มทากันขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ้าว คุณดูดีๆนะถ้าคุณเอาไปเลี่ยมเป็นแหวนก็คือเพชรเลยนะ
แล้วเนี่ย
ไม่เหมือนกันแล้วอันแรกที่เลือกไป A
ฮะ
เอียง
นั่นไง
มีไม่มีอะไรเหรอ
อ๋อพัดลม
นี่
โถ
โอ้โห
ก็ดีกว่าสารส้มไหมล่ะ พัดอย่างน้อยเอาไปไหนก็เอาไปได้ด้วยแม้
เออ
สารส้ม
เสียดายนะแพ็กเกจจัดกระดูกเนี่ยนะอยากได้ไปนะ
เออ
โอ้เหมาะอยู่นะ
คุณพี่นัทนี่ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะนอกจากได้พัดแล้วก็ยังได้บัตรมีฮานะคะ 5,000 บาทนะคะส่วนคุณพี่บอสนะคะโอ้โหนอกจากบัตรมีเฮได้ 10,000 แล้วยังได้ทองด้วยวันนี้ปิดโอ้เยี่ยมนะคะ
โอ้โห โอ้โห
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
Head and Shoulder Protect Colgate Tesco Lotus ค่ะและอยากจะชวนคุณนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์เวลา 15:30 น.ทางช่อง 7 HD ค่ะสนุกสนานแน่นอนก่อนจะจากกันไปวันนี้เป๊กมีคำคมให้คนสู้งานด้วยนะคะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดแต่ขอให้ทำให้ดีที่สุดในจุดที่เรายืนค่ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
คติสำหรับการทำงานของผมนะครับปัญหาอุปสรรคเปรียบเสมือนบทเรียนครับหรือว่าบทพิสูจน์สำหรับการทำงานครับต้องฝ่าฟันไปให้ได้ครับยิ่งช่วงโควิดแล้วยิ่งต้อง ทำให้มากยิ่งขึ้นครับ
เนาะพี่เชียร์เหมือนพี่เชียร์ได้บทละครมาเหมือนกันถูกไหมโอ้
ค่ะ ไม่อ่านค่ะไม่อ่าน
ไปอ่านหน้าเซตอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่ะไม่จำเหมือนกันไม่จำ
คุณผู้จัดทั้งหลายดูไว้นะคะพี่เชียร์ไปอ่านหน้าเซต
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยไม่เคยถามนิดนึงค่ะ
ว่า
กระสอบหรือกระสาบคะกลิ่นสาบมากเลย
ครับผม
<laughs> เพราะว่ามันเป็นกระสอบที่เราไว้ขนแมงสาบค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ทีวีจอยาน
เขามีแต่จอแบน
อ๋อตกใจ
หุยรู้ได้ไงอุตส่าห์ม้วนตั้งหลายชั่วโมง
ดูออกว่าพับอยู่น้ำดื่ม
กี่พับเนี่ย
ไม่ใช่ น้ำอะไรอ่ะ
อ่ะพี่ไปกลับบ้านเถอะ